สิว่าได้ ไอ้สิสิสิน้องบ่บ่แม่นของใหม่แต่ก็พอ ดอกไอ้สิ
แกแก
มีอะไรหรอแกเรียกฉันทำไมอ่ะ
ฉันเรียกแกนั่นแหละ
เอาหรอ
ฉันอยากผิวหน้าใสเหมือนเด็กแบวแบวอ่ะแก
นี่ไงแกสบู่ Baby Skin Soap
ไหนหรอขอดูหน่อย
สบู่ตัวนี้นะแกจะบอกว่ามันทำให้หน้าเราเด็กมากๆ คือแบบมีสารสกัดจาก honey ก็คือน้ำผึ้งสองคอลลาเจนสามกลูตาไทโอนสบู่ Baby Skin Soap ฉันว่าแกเหมาะสำหรับใช้นี้มาก
แล้วมันหน้าเด็กจริงปะ
นี่แกไม่เชื่อฉันหรอ
ฉันเชื่อแล้วฉันเชื่อแล้ว
มาฟังคุณประโยชน์กันเถอะแกก็สบู่ตัวนี้นะแก ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึก ช่วยให้ผิวกระจ่างใสกลับมาหน้าเด็ก และช่วยบำรุงผิวที่กร้านบนใบหน้า และยังช่วยให้เรามีผิวที่เรียบเนียนขึ้นกว่าเดิมด้วยนะแก
แล้วฉันจะหาซื้อได้ที่ไหนหรอแก
ตัวแทนอยู่ด้านล่างเจ้าของแบรนด์อยู่ด้านบน จบนะ